ส่วนจำได้หมผมเคยเรียนเรื่องนี้มาตั้งแต่แรกว่าเนี่ยทำอย่างเี้ผิดรัฐธรรมนูญและหนีไม่พ้นคนที่จะต้องรับผิดชอบทั้งทางแพง่งและทางอาญานะครับหนีไม่พ้นคณะกรรมการการเลือกตั้งนั่นเอง สวัสดีครับพบกับผมเทาสศักดิ์จิมกิตวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววีหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของคลิปลับนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของการหัวสวอนะครับซึ่งปรากฏว่าตอนนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับว่าสาวอคณะกรรมการการเลือกตั้งจัดเดินหน้าคลิปลับก็โผล่ขึ้นมาแล้วทีนี้อย่างนี้ว่าอคนที่นัดเนี่ย คือใครบอกได้ไหมคนที่นัดวันที่เจ็ดอ่ะจำไม่ได้คือคือคือเจ้าหน้าที่ตั้งหน้าที่รับปั๊บขึ้นมารับแจกให้ตามชื่อตามชื่อตามชื่อเสน็รับผม่าจำจำจำไม่ได้แตเ่เรียมาก็เลยวันที่เจ็ดมามามาพบกันดีนะเพื่อที่จะเออพูดคุยกันก่อน แล้วพี่มันมันเป็นจริงขนาดนัดเฉยหรืออืมแล้วทีนี้นนนเขาเขาเขาชี้เป้านี่เขาชี้เป้ายังไงเอ,อง่อการชี้เป้าก็โดยทั่วไปก็คือเขาจะนัดกันกลุ่มมาว่าเออกลุ่มนี้จะควรต้องมาเออมากี่คนกลุ่มไหนห้าคนก็เข้าไปได้เลยรอบแรกอืมไหนทีมใน,นรอบห้าก็ต้องคัดรองก่อนเข้าไปรอบรอบสอง,อง,องรอบสามรอบสองอืมแล้ว,แ,ลว,แ,ลวแจกเงินนี่ใครเป็นคนแจก ก็ไม่รู้จักแต่ว่าเขานั่งอยู่ตรงน,นั้นแนบผู้ชายคนผมผู้ชายผม,ผยผมก็ไม่ได้แน,น,น่นก็เป็นใครอกลับไงว่าเขาก็บอกว่าให้ให้เป็นอย่างนั้นทําอย่างนี้นะเอากลุ่มนี้เอคนคนนี้ควรจะต้องเลือกตามอักษรใดอย่างนี้นะฮะอ๋อแล้วแล้วมีเจ้าหน้าที่ของพัฒนาชุมชนด้วยไหม ผมไม่รู้จักใครเลยเพราะว่าผมรุ่นรุ่นใหม่ไม่ผมรู้จักแต่สมัยนั่นแหละครับพบเขาเออกอัปเดอบ่อยในครั้งนี้มาเนี่ยไม่รู้เป็นใครบ้างแต่ว่าเขาก็บอกว่าเออให้เปิดดูในสวสามค่ะนะดูชื่อของท่านว่ามีอักษรใดกับกับท่านก็จะต้องเลือกลงในอักษรนั้นแหละ เนี่มัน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 มีโน้ตรงนี้มามันมันมันถูกระบูทำไมเป็นขนาน,นี้โอเราเข้ามาแต่ผมคิดว่าผมมีทึิฐานว่าผมไม่ตกเป็นปเปี้ยร่างไคเพราะเรื่องอย่างนี้ผมไม่เคยตกไม่เคยเห็นด้วยเลยกับพวกท่าราชการทำแบบนี้แต่พอไปเห็นครั้งนี้มาผมปวดหัวเปนมากนั่นแหละแล้ววันนี้อบ่ายโมงครึ่งจะนัดคุยกันท่านอยากจะได้เงินหนึ่งแสนไหมรางวัลน,นำจับอะ กันไว้เป็นพยานจะไม่เปิดเผยชื่อจะไม่อะไรทั้งสิน้นไม่ขอแบ,บ่งแม้แต่บาทเดียวในฐานะที่ท่านเป็นคณะทำงานเฝ้าระวังสตรองคุบบ้มครองสิทธิหนักอในข้อน,น,อนอี้อยู่คือผมไม่อยากให้มันเกิดแต่เข้าลึกไปปั๊บเข้าใจตอนนี้มันเกิดความสิกที่มันแย้งในความรู้สึกวันที่ไปบ้านคุณจาวนั้นคือ ผมก็คิดว่าคุณจัก,ก็อาจจะรู้แล้วม้งว่าเราสนัครด้วยวิธีใดนะครับมันก็มีคนให้ค่าสมาอมาแต่ทีนี้ก็กดูแลเทคแครทุกอย่างก็ก็ผ่านมาด้วยดีคิดว่าจบแค่นั้นแต่ก็คิดกับว่าเวออาเราเข้าครูหาเมื่อไร่เราก็จะเลือกเฉพาะคนที่เราคุยกันไว้รอบนอกแต่มันมันไม่ใช่อย่างนั้นพรวันที่เจ็ดด ไปฟังแล้วต้องรู้ไปฟังเรื่องอะไรอีกพอปรากฏเราไปถึงถึงได้สุรู้ว่าอ๋อกําหนดให้เราเลือกตามาอักษรที่เขียนไว้วันนี้เลือกอักษรนั้นตอนนี้จึ่งแทนสีแทนสอีอาจารย์พอจะมาให้ข้อมูลได้ไหม,มวันนี้นัดคุยกันบ่ายโมงครึ่งเออว ถามไม่าปาดไนเพราะว่าเ็นมองเขาเฉยในไม่รู้เนี่ยคือคืออย่างนอ้อยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยอาจารย์ได้ชื่อว่าเป็นคณะทํางานที่ทําหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นคณะทํางานเฝ้าระวังาการทุจริตหรือคณะทํางานสตรองหรือคณะทํางานาคุ้มครองสิทธิ์เนี่ยมันเป็นหน้าที่แต่ที่นอกเหนือจากหน้าที่คือรางวัลน,นาจับเนี่ย โอกาสที่อาจารย์จะเข้าไปถึงข้างบนเนี่ยเลิกคิดเลยเพราะว่าข้างบนเขาก็บางตัวกันหมดแล้วใช่ว่าเข้าใจอยู่แต่พอพ่อทับถัดขึ้นมาเนี่ยผมแจลบอกว่าสมัครสวเนี่ยอ้เงินตัวเองผมก็คิดมีสมัครได้อยู่แต่มันไม่ใส่ใจแม่ไดแต่ไปมาไปมาก็เลยทำไมก็เป็นอย่างนี้ก็ลองดูไหมเรามีคนออกก็สมัครให้พอพบไปขึ้นั่นก็เลยเอาอย่างนั้นเข้าทำเสื้อดูจับอาจารย์โคสิ์ก็ไปดูแล้วแล้วคนละสี่พันเจ็ดนี่ได้จริงไหม อืมเออพูดตรงตรงได้ผมก็เอาผมก็เอาทำไมทำไมที่อื่นทำไมที่อื่นเขาได้ห้าพันไม่ทราบอันนี้ไม่ทราบไม่รู้ไปจบหักรดอะไรก่นไม่รู้สี่พันเจ็ดแล้วก็ผู้ผู้ประสานงานหักขอคิวหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบก็ไม่ได้ใสถามอะไรอืมราคาสมัครออกให้นองเหนือจากสี่พันเจ็ด ีแค่นั้นแหละครับแล้วเราจัดการเตีก้งค่าถ่ายรูปค่าเรียนชางค่าอะไรของเราหมดทุกอย่างอาจารย์โค้ชก็อาจารย์โค้ชก็ได้เหมือนได้รับการประสานเหมือนกันก็เหมือนกันว่าไปเปนการว่าผมผมจึงมาเอ่ยงั้นเราช่วยกันเนาะเพราะผมก็เป็นที่ปรึกษาของนักตะกิตาตะกรึงที่พวเราลองมุ่ที่จะเร่งกลมกันไปมาแต่เราของพวกเอกให้รอดแต่ว่าเราคงจะจบแล้วแหละเพื่อให้รู้ว่าเราได้เข้ามรงนี แต่พอไปแล้วทีนี้มันมันไม่ใช่เลยเตั้งแต่เริ่มที่ไปรับสวสามับโอโอ,โอมันไม่ใช่แล้วละ่ะทีนีเ้เราจรารึงคุยไปคุยกจานัดและคุยไปคุยบ้างกระจาไปเรื่องเท่าเรื่องอะไรไปก็มพอมีส่วนผิดย่อยนี้แต่ก็ยังยังพูดตรงๆว่ายังไม่กล้าบอกยังไม่กล้าพูดจะไปดูก่อนจะบอกว่าพวกเรายังไงก็ตามเมื่อเข้าภูหาและสิทธินของเราเราไม่เลือกสามหูผบอกแค่นั้นแหละแล้วโอคำนวณมาลึกซึ้งเลยอย่างนี้แหละเขาเขาจะรู้ไหมว่าเราไม่เลือกเขาอะ เขาพูดว่าอนน้องขเขาามเขบอกว่าก,ก็ตามนี้แต่ถ้าท่านไม่เรียกก็เป็นสิทธิของท่นผมผมไม่ว่าอะไรไม่ได้ผมพูด้อ่อยอยู่เหมืนกันแล้วเงินนี่เป็นเงินของใครพอรู้ไหมผมไม่ทราบผมไม่ทราบแต่ว่าส่วนหนึ่งฟันนี้น้องก็มีกล่องก็จให้ทีละคนทีละคนทีไปเรือยๆทั้งทีมอ๋อค่ะไอตอนไอ,อตอนสี่พันเจ็ดเนี่ยใครเป็นคนจ่าย ไอ้สี่พันเจ็ดนี่ใครเป็นคนจ่ายค่าสมัครสี่พันเจ็ดผมไม่ทราบที่มาของเงินเลยนะครับไม่คนที่มาส่งให้อาจารย์เรารับจากใครอ่ะร,รู้จักไหมคะฮัลโหลครับผมค่ะ คนคน,คนที่เป็นคนถือเงินมาให้อาจารย์เนี่ยเป็นใครพอรู้ไหมแล้วก็เป็นคนที่รู้จักมากคุณนั่นแหละครับอืมโอเคซึ่อง,องอะไรคะขอพักไว้ก่อนตรงนี้ค่ะค่ะเดี๋ยวรกครับโอเคขอบคุณ,คคณรู้จักดีโอเคโอเคขอบคุณค่ะอาจารย์ ยังไงยังไงเราต้องเราต้องรักษาบ้านรักษาเมืองนะคะเราจะไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของใครนะคะโดยโดยเฉพาะจ๋ามั่นใจในตัวอาจารย์มากถึงได้เชิญมาเป็นคณะทํางานก็เชื่อว่าอาจารย์จะเป็นคนที่รักในศักดิ์ศรีคนสุรินเนาะครับคโอเคแล้วค่อยหาโอกาสคุยกันใหม่ขอบคุณนะคะครับผมค่ะสวัสดีค่ะ อย่างนี้ครับขอยญากางของผู้ร้องนะอันนี้ก็ไม่ถมันก็เป็นประโยชน์ก่อนเข้าบุรีรัมพยานมาจากไหนเช็คได้เลยครับเดี๋ยวอันนี้ต้องจําได้นะถ้าจําไม่ได้อีกไม่รู้เรื่องแล้วคนรถพาไปนครศรีธรรมราชแน่ก่อนที่จะเข้าบุรีรัมพ์เช้านั้นพยานออกจากจุดไหนผมจําไม่ได้จริงๆเวลาผมหาเสียงท่านท่านต้องเข้าใจฮะจริงๆเวลาหาเสียงเนี่ยเวลาผมไปท่านไม่ใช่เดี๋ยวผ่าแปดโมงเราอยู่บุรีรัมเลยเงี้ยรู้สึกว่าคืนนั้นน่าจะนอนที่บุรีรัมพ์หรมั้งครับ นอนจะ,ะดีดามก็ก็อบอกว่าอาจจะนอนจะดีามประมาณนั้น,มน,นผมไม่แน่ใจผมไม่กล้าย,ยืนยันผมจําไม่ได้แต่ผมเช็คให้ท่านได้แต่ผมเช็คให้ท่านได้มีหลักฐานแน่นอนว่าผมไปที่ไหนมาเพราะเวทีปลาใสาเนี่ยมันชัดเจนกําหนดเวทีปลาใสาที่นอนเนี่ยมันชัดเจนหมดนะครับถามผมวันนี้ว่าคืนนั้นนอนที่ไหนผมจําไม่ได้แน่แต่มีหลักฐานยืนยันได้แน่ถ้าท่านให้เวลาผมถ้าท่านอยากรู้เดี๋ยวผมไปเตรียมให้ได้ ตารางการหาเสียงตารางการปราศัยของผมมีคนแต่ละครั้งเข้าไปฟังเป็นร้อยนะครับมีคนถ่ายรูปแน่นอนมีคนถ่ายคลิปวิดีโอแน่นอนแต่ไม่ขอยยักวอกเอสมันไปบุรีรัมย์วันที่แปดมันก็ต้องรู้คร่าวๆหรือว่าก่อนอยู่บุรีรัมย์วันที่เจ็ดมันอยู่ที่ไหนมันไม่น่าจะถึท่านลืมนะผมไปเอายังผมไปสุราษฎร์วันที่แปดอย่างเงี้ยผมผมก็ต้องรู้วันที่เจ็ดแต่ผมอยู่กรุงเทพผมบินไปอย่างเงี้ยเพราะว่าท่านไม่ได้ไปบ่อยเท่าผมช่วงนั้นเนี่ย ผมไปหาเสียงแทบจะทุกวันวันนึงผมจําไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเช้าอยู่ที่ไหนวันหนึ่งไปปลาใส่เจเวทีปลาใส่เจเวทีอำเภอนีทีข้ามจังหวัดบางวันไป5จังหวัดนะครับบางวันไป5จังหวัดนะครับเพราะเราคำถามที่ผู้ร้องถามก็ไม่ได้ซับซ้อนนะใช่ครับมันเป็น <Okay. S 2> เหตุการณ์กนะว้างว่า,วาคือเขาจริงเน<ม>คุณธรรรับแล้ววันที่แ ตอนช่วงเช้าอยู่วีรำแน่นอนแน่นอนมีคลิปชัดเจนเพราะว่ามีคลิปชัดเจนหาเสียงหาเสริงพูดในที่ประชุมหมบ้านเบิร์นอันนี้แต่นี้ก็ปฏิเสธเขาไม่ได้เลยนะเขาเพียงแต่ฐานสั้นว่าแล้วก่อนวันนั้นอ่ะไปอยู่ทก่อนจะเข้าวีรำเออมันอยู่ที่ไหนมันต้องมันต้องมีที่มาที่ไปคนเราอยู่ดีเป็นโดิโเ้าวีรำเลยเนี่ยโดยไม่รู้ว่าวันที่เจ็ดเงมาจากไหนนี่มันเข้าใจจำไม่ได้จริงเหรอจริงครับด้วยความจัดจริงเรื่องของการเลือกตังสวในแกับของชัดเจนนะฮะว่า ตอนนี้มีการหัวเกิดขึ้นจริงพักการเมืองต่างๆนะครับก็มีการนำคนลงสมัครมีตั้งแต่วินมอเตอร์ไซค์พ่อค้าขายของนะครับคนขับรถแบ็คโฮนะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจนะครับนอกจากการหัวแล้วกฎหมายและระเบียบนะครับที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งครั้งนี้ขัดต่อรัฐธรรมนูญอย่างชัดเจน สวสมชัยแสวงการประธานวุฒิสมาชิกซึ่งเป็นประธานกรรมธิการได้โพสต์ข้อความระบ,บุว่าฟังเหตุผลของการแถลงของเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งที่เดินหน้าเลือกตั้งสวใน3อำเภอในสข้อระดับอำเภอนะครับนึกว่าหูเฟื่อน,นะครับหรือนักข่าวเขียนผิดจากการตรวจสอบทุกทางแล้วบอกทุกทางตรงกันว่าเหลือเชื่อที่เลขารกรกตตีความเช่นนั้นว่า เหตุผล3ข้อ3มาตรา132ของธรรมนูญที่กำหนดให้พระราชบัญญัติประกอบธรรมนูลว่าด,ด้วยได้มาซึ่งสอวฉบับนี้จะส่งผลให้ความเห็นชอบจากสารดีกาสารธรรมนูญหรือองค์กรอิสระนะครับที่เกี่ยวข้องดูแล้วว่ามีประเด็นในการขัดธรรมนูลหรือไม่จะหมายความว่ากฎหมายนี้ผ่านการรับรองมาตรา1 3 2มาแล้วระดับหนึ่ง นะครับส่วนข้อที่จริงที่แตกต่างจากความเข้าใจที่ได้มีการถแถลงฮะหนึ่งพรบตามรัฐธรรมนูญทั้ง10ฉบับมิได้ส่งสารธรรมนูญนะครับพารณาทั้ง10ฉบับหากส่งให้สารธรรมนูพิารณาเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับสารธรรมนูญหรือมีผู้ร้องเท่านั้นแต่จะส่งแต่ละฉบับเกี่ยวข้องให้กับองค์กรนั้นๆเท่าน,นั้นนะครับดังนี้ 1.1พรบวิธีการพิจารณาของสารมูลส่งให้สารรัฐมนูลพิจารณานะครับ1.3พรบนะฮะปปชส่งให้ปปชพิจารณา1.4พรบกกตส่งให้กกตพิจารณา1.5พรบกรรมการสิทธิ์ส่งให้กรรมการสิทธิพิจารณา1.6พรบคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินส่งให้คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินพิจารณานะครับ1.7 8นะฮะคณะกรรมการพรปพักการเมืองส่งให้กกตพิจารณาพรปผู้ตรวจการแผ่นดินส่งให้ผู้ตรวจการแผ่นดินพิจารณา1.9พรปเลือกสสส่งให้กกตทําการพิจารณานะครับ1.10พรปเลือกสวส่งให้กกตทําการพิจารณาดังนั้นเลขาธิการที่มีการแถลงในข้อ3น่าจะเกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับ สองส่วนที่อาจมีผู้กล่าวอ้างต่อไปว่าร่างพรปดังกล่าวเคยถูกยื่นตีความในสารธรรมนูญวินิจฉัยแล้วครั้งหนึ่งควรนับเป็นการผ่านสารธรรมนูญตามมาตรา132แล้วย่อมไม่เป็นความจริงเช่นกันนะครับเพราะขณะนั้นเป็นเพียงการยื่นขอให้สารธรรมนูญวินิจฉัยบางมาตราในบทบัญญัติเฉพาะการมาตรา9 0 9 1 92เเท่านั้นยังไม่เคยมีการยื่นให้สารธรรมนูญวินิจฉัยพรป นี้ทั้งฉบับหรือวินิจฉัย4มาตรามาตรา36 40 4 1 42แต่ประการใดซึ่งขณะนี้สารธรรมนูลรับคำวินิจฉัยไว้ชัดไว้แล้วนะครับจึงควรพิจารณาในความมุ่งหมายรัฐมนูลมาตรา130ให้ชัดเจนถูกต้องต่อไปเชิงงานสังเคราะห์ง่ายๆเลยตอนนี้ก็คั่วโกงเกิดขึ้นนะ ของทั้งสบของทั้งพรรคสมพรกสมัแดงแล้วก็อีกหลายหลายพรรคมีการหัวและมีการโกงกันแบบเปิดเผยนะครับแล้วก็มีทั้งวินมอเตอร์ไซค์มีคนขับแบ็คคูนะฮะคนขับรถต่างๆเนี่ยก็ไปลงสมัครนะครับแล้วก็มีเจ้าของธุรกิจไปลงสมัครก็ให้ไปโหวตเจ้าของธุรกิจมีการแบ่งกลุ่มต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้มีการหัวกันเกิดขึ้นมีการประเมินกันนะครับ ว่าจะมีการจับฉลากรอบนี้เพราะคะแนนเท่ากันเนี่ยเป็นหมื่นคนเลยทีเดียวนะครับนีบนค่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนอกจากนี้นะครับเรื่องนอกจากเรื่องของการหัวแล้วเนี่ยนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีการมีรายชื่อโปรมาว่าจะได้สวจากพรกการเมืองเนี่ยอย่างน้อย142คนซึ่งก่อนหน้านั้นสวสมชยายแถวงการเนี่ยก็มีการแชร์รายชื่อออกมานะครับทั้งแดงทั้งส้มนะที่จะได้รายชื่อและจะปั่นนะฮะ ให้ญาติของทานฝัง่งทักษิณเนี่ยขึ้นเป็นประธานวุฒิสภาแต่ประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นนะครับก็คือตอนนี้ศาลปกครองกลางได้มีคำพิพากษาชัดเจนแล้วนะครับว่าระเบียบของคณะกรรมการการเลือกตั้งนั้นผิดรัฐธรรมนูญนั่นคือข้อที่1ข้อที่2เรื่องของพรปนะครับ ที่กะกะตอ,อ้างว่าได้ส่งให้สารณมูลทําการวินิจฉัยขอน้านี้แล้วนะฮะสวสมชย,ยืนยันว่าที่ให้วินิจฉัยวินิจฉัยเพียงเฉพาะบางมาตราไม่ใช่ทั้งฉบับนะครับและคราวนี้เนี่ยสาธรรมนูลได้รับไว้ทําการวินิจฉัยแล้วส่วนเลขากรกะตเนี่ยที่ออกมายืนยันว่าสาธรรมนูญเคยวินิจฉัยไว้แล้วนั้นเป็นการเข้าใจผิด นะครับผมเรียนหุ้นส่วนนะยืนยันเหมือนเดิมนะพูดในฐานะอะไรในฐานะผู้ที่มีส่วนร่างรัฐมนูลตัวแก้ไขภายหลังหลังจากที่มีการลงประชามติโดยใช้อำนาจตามมาตรา44ของพลเอกประยุทธ์ในฐานะประธานคอสอชอในสมัยนั้นนะครับแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งหมด128มาตรารวมทั้งมาตรานี้ด้วย นะครับตอนแรกก็ให้มีการเลือกตั้งนะทั้งหมด50คนมาจากกลุ่มอาชีพแล้วก็ที่เหลืออีก200คนมาจากการคัดสรรแต่รอบนี้มา200คนจากกลุ่มอาชีพแต่2 0 0คนกลุ่มอาชีพเนี่ยระเบียบก็ขัดเพราะเจตนาลมของผู้ร่างคือสายอาชีพกอไก่ต้องเลือกกอไก่สายอาชีพขอไข่ต้องเลือกขอไข่นะครับแต่ถ้ามีการหัวกันผิดต่อรัฐธรรมนูญทันทีตอนนี้ทั้ง2ประเด็น นะครับทางกลุ่มสวเก่านะฮะและนักกฎหมายต่างๆไปยื่นเรื่องของการขัดต่อธรรมนูลทั้งระเบียบซึ่งสารปกครองตัดสินแล้วนะครับว่าผิดตอนนี้รอสารปกครองสูงสุดซึ่งกกตกำลังสู้อยู่นะครับส่วนเรื่องของผิดรัฐธรรมนูญกกตก็รับไว้เป็นที่เรียบร้อยหุ้นส่วนจำได้ไหมผมเคยเรียนเรื่องนี้มาตั้งแต่แรกว่าเนี่ยทำอย่างเงี้ยผิดรัฐธรรมนูญและหนีไม่พ้น คนที่จะต้องรับผิดชอบทั้งทางแพ่งและทางอาญานะครับนีไม่พ้นคณะกรรมการการเลือกตั้งนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเต้ศักดิ์จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ศิละปะวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามประวัติศาสตร์ สนาสถาบันรักครอบครัวดูวแลใกล้ชิดเอื้อเฟื้อเจรจาญาติมิตรเราฝากความรักให้กัน จากแผ่นดินนี้นอกจะขอทำดีเพื่อแผ่นดินไทยฉันจะขออะไรได้มากกว่านี้ ขาดหายตั้งแต่วันวานมาจนวันนี้เราไม่เคยลืมเรามาจากไหนเราคือคนไทย she